ดูมาอีกแล้วดูยังไงเจอพญาเสือโคร่งลงไปเตะพญาเสือโคร่งที่หน้าผาโอ้โหในการแสดงแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง
เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ครับผม
ขอช่างภาพนะครับช่างภาพ
ในค่ำคืนวันนี้ครับและเรามาติดตามชมครับการแสดงชุดแรกวันนี้เรามีการแสดงหลายๆชุดให้ชมกันนะครับการแสดงชุดแรกในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นสาวน้อยด้วยความสงสัย ว่าสาวน้อยหน้าสวยคนนี้เอ๊ะ เจ้าพญาราชสีห์สีเขียว เจ้ามาทำอะไรตรงนี้เอ่ย วันนี้สาวเอ๊ะตีกลองหลอกล้อกับพญาสิงโตเขียวตัวนี้ เพื่อความสนุกเร้าใจเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย พญาสิงโตเขียว พญาสิงโตเขียวโอ้โห หยอกล้อกับสาวน้อย นี่ครับการแสดงชุดแรกของเรานั้นเป็นของแถมให้คณะกรรมการที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับได้ติดต่อทางทีมงานเราไปมาทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวเราดูครับวันนี้รับรองว่ารับประกันคุณภาพอย่างแน่นอนครับทุกชุดทุกการแสดงของเราเอาละครับดูดี การแสดงสวยงามชุดนี้ครับ นี่ครับสาวน้อยสู้กับสิงโตเขียวโอ้โห ความสวยงามของการแสดงชุดนี้ ความจดจ่อจ้องจ้องของพญาราชสีห์กับสาวน้อย ดูสิว่า มองซ้ายและมองขวา วันนี้พญาสิงโตเขียวเหนี่ยวทรัพย์ให้พ่อแม่พี่น้องเงินทองไม่ขาดสายไม่ขาดมือดูสิว่าสิงโตเขียวกับสาวน้อยจะจบลงกันยังไงการแสดงชุดนี้ความสวยงามแบบนี้ติดตามชมกันดีๆครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับวันนี้เรามีการแสดงถึง8ชุดกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับพญาสิงโตเขียวกับสาวน้อยหยอกล้อเล่นกันที่กลางป่า ครับเปรียบเสมือนเรากำลังนั้นเป็นอยู่ในป่าพญาราชสีห์พบกับสาวน้อย เอ๊ะ สาวน้อยคนนี้เข้ามาในป่าได้ยังไง เกิดความสงสัยของพญาราชสีห์ มองซ้ายมองขวาเอ๊ะ สาวน้อยคนนี้ ฝีมือสิงโตขาวซ่อนอยู่ตรงไหนกันเอ่ย เอาละครับพญาสิงโตขาวตอนนี้โอ้โหเข้าไปอยู่ในถ้ำ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าพญาสิงโตขาวตัวนี้ นะครับในเนื้อเรื่องราชสีห์สิงโตขาวกระโจนขึ้นภูผาตามล่าหาดอกไม้ทองคำนำความเจริญสู่พ่อแม่พี่น้องชาวห้วยแถลงทุกท่านครับกับการแสดงชุดสิงโตกระโดดสาวดอกไม้ครับผม นะครับบริเวณข้างล่างนะครับเราจะไม่มีคนเลเลยนะครับผม เพราะไว้ใจกับการแสดงชุดนี้ เอาละครับพญาสิงโตขาวอยู่ไหนเอ่ยเอาแล้วโอ้โหจุดพลุเพื่อเปิดสัญญาการแสดงชุดที่สองจับตาดูสิงโตขาวตัวนี้ให้เอาออกมาจากถ้ำแล้วโอ้โห นี่ครับพญาสิงโตขาวนะครับจับตาดูดีๆนะครับแนะนำครับการแสดงชุดนี้จับตาดูดีๆการกระโดดของเขานั้นว่องไวเป็นอย่างมากครับการแสดงชุดนี้ นี่ครับพญาสิงโตขาวตัวนี้โอ้โห ความสวยงาม นี่ครับเปรียบเสมือนเสาที่ตั้งมีไฟอยู่นะครับเปรียบเสมือนว่าเป็นภูผาหรือว่าภูเขานะครับที่ตั้งอยู่นะครับเพื่อพญาราชสีห์จะขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตามหาดอกไม้ทองคำนะครับผม นี่ครับโอ้โหพญาราชสีห์ปาดเปรียวแบบนี้ความคึกคะนองของสิงโตขาวตัวนี้จับตาดูดีๆครับว่าการแสดงของเขาจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า นี่ครับพญาสิงโตขาว มองซ้ายมองขวาจดจดจ้องจ้องจะเดินทางขึ้นภูผาได้รับคำบัญชาจากท่านเง็กเซียนฮ่องเต้เพื่อจะตามหาดอกไม้ทองคำที่อยู่บนหน้าผา ดูสิว่าพญาสิงโตขาวตัวนี้ความรวดเร็วความว่องไวของเขานั้น ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลย เอาละครับตอนนี้พญาราชสีห์โอ้โหนี่เป็นยังไงความว่องไว ยังไม่พอไปอีกแล้วดู ดูโอ้โห นี่ครับความรวดเร็วถอยหลังสองก้าวโอ้โหความยากแบบนี้ดูยังไม่พอเนี่ยเพียงนี้หักหัววิ่งลงยาวโอ้โห ดูความรวดเร็วรวดเร็วแบบนี้นี่ครับเป็นยังไงความสวยงามความรวดเร็วแบบนี้ ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับโอ้โห นี่แค่ชุดแรกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แค่ชุดแรกเรายังมีความหวาดเสียวให้ชมกันอีก ติดตามชมกันดีๆโอ้โหพญาสิงโตขาวตัวนี้มองซ้ายมองขวาเมื่อเดินทางไกลถึง 5,000 ลี้เดินทางมาแล้วก็ยังไม่พบกับดอกไม้ทองคำที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผาแห่งใดแห่งหนึ่งพญาราชสีห์เกิดความสงสัยเกิดอาการสั่นกลัวจำต้องหรือสั่นกลัวจับตาดูนั้นโอ้โหขึ้นไปเงยหน้ามองขนาดนี้พญาราชสีห์จึงตัดสินใจทำยังไงจะเดินทางต่อหรือจะพอแค่นี้ เอาแล้วตัดสินใจไปกันต่อโอ้โห ดูดีๆว่าจะทำยังไงอายา โอ้โห ใช้เท้าหลังลงไปแกว่งดูข้างล่างดูยังไม่พอนี่โอ้โหดูความรวดเร็วของเขาถอยหลังอีกแล้วโอ้โห นี่เอาแล้วถึงเป็นสุดท้าย โอ้โห เดินทางถึงสุดหน้าผามองแล้วมองอีกก็ยังไม่พบกับดอกไม้ทองคำโดยความสั่นกลัวของพญาราชสีห์จำต้องจำใจเดินทางกลับไปทางเดิมเอาแล้วครับมองซ้ายมองขวาอีกสักหนึ่งทีดูโอ้โหกระดิกตาซ้ายกระดิกตาขวานี่ครับดูครับการแสดงชุดแบบนี้เอาละไปอีกแล้ว โอ้โห ดู ดูมาอีกแล้วดูยังไงเจอพญาเสือโคร่งลงไปเตะพญาเสือโคร่งที่หน้าผาโอ้โหการแสดงแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ตบมือดังๆอีกสักหนึ่งทีครับนี่ครับใครตบมือดังขอให้รวยรวยรวยกันเลยทีเดียว โอ้โหพญาราชสีห์โอ้โห เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง กินขนาดนี้รับรองว่าไม่รอดอย่างแน่นอน โอ้โหหนังตาเริ่มหย่อนหนังตาเริ่มหย่อนเกิดอาการมึนเมาของพญาราชสีห์ขายืนไม่เป็นทรงสิงโตยืนไม่ได้ทำยัง ไงทำยังโอ้โหหัวสายไปหัวสายมาเอาแล้วโอ้ยมึนเมาเสโอ้ย ไอ้ยา จะล่วงจากเสาหรือเปล่าพญาราชสีห์นี่เกิดอาการมึนเมา โอ้โห นี่ครับอาการมึนเมาของพญาราชสีห์ ลำสุรา ราชสีห์บำเพ็ญเพียร เป็นเวลา 1,000 ปี เจอกับไหสุราเพียงครั้งเดียว เกิดอาการมึนเมาอะไรขนาดนี้ ด้วยสัตว์ชนิดนี้ ไม่เคยลิ้มลองน้ำอมฤตแบบนี้ จึงเกิดอาการลองเข้าไปแล้ว จึงจำใจต้องพักผ่อนสักนิดหนึ่งโอ้โหตบมือเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับการแสดงสิงโตรับสุราชุเด โอ้โห